เนี่ย เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สิแกงอันเห็ดบดนี่เด้
โอ้ ได้เห็ดบดมาไส
เอาซื้อมาจากตลาด
บ่ โลเท่าใดนี่
150
โอ้ ยอดเลยครับ แกงใส่หยังบัดนี้
แกงใส่ผักเน่า
อิหยังคือผักเน่า
เอาคือใส่ว่าคือกอบไปเก็บอยู่ คือกอบไปเก็บมา
โอ้ ผักขานี่บ่ บ่ เอิ้นว่าผักเน่าบ่
ผักคนไทยเขาเรียกผักชะอม
อ๋อ ชะอมนี่นะ
เสิร์ฟมาโบก
บักบวบพร้อมครับ อันนี้ผมไปเก็บมาครับ บางอย่างหั่น เก็บมาเอากับข้าวไปส่งเฒ่าพ่ออยู่นาครับ ก็เลยเก็บมาอยู่สวน
ก็เลยไปเก็บมาคิดมาเนี่ยนะ
เดี๋ยว
เก็บมาคิด
ไปเก็บบักพริกกันครับบัดนี้ กับผักอีตู่บ่
บ่เสิร์ฟ บ่เสิร์ฟผักอีตู่
บ่ โอ้ ใส่ผักขาแล้วเขาสิบ่ใส่ผักอีตู่ครับ เก็บบักพริกก่อน บักพริกสดๆ เลยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ
กำลังเฮ็ด กำลังเฮ็ด
เดี๋ยว
กำลังแกง กำลังแกง
เดี๋ยวให้
กำลังซ่อมเห็ดก่อน
ให้แม่ซ่อมเห็ดก่อนเด้อครับผม
เอามาคิดเสิร์ฟเนาะ แกงเห็ดนะ
น้ำร้อนแล้วครับ
โอ้ น้ำร้อนแล้ว
ใส่บักพริกก่อนเลย
เอามาคิดเสิร์ฟ
ใส่หยังอีกบาด ปึ๊บ
ปลาแดกจักหน่อย ปลาแดก ปลาแดก
ใส่ปลาแดกครับจักหน่อยครับ
ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว อันนี้สูตรแม่โดยเฉพาะเลยครับ ใส่ซีอิ๊วขาว <laughs> ทางอื่นเขาสิใส่เป็นจั่งใดล่ะ น้ำปลาเนาะ น้ำปลาบ่ค่อยใส่กันดอกเนาะ
บ่เลย บ่ใส่น้ำปลาเด้ เอามาโบก
ที่เตรียมไว้ครับ บวบ
เตรียมไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว เสิร์ฟมาโบกเพื่อมันเปื่อยซะก่อน มาบวบน้อย
ทางนี้ก็ข้าวครับ สุกไปแล้วนี่ นึ่งไว้
เอานึ่งข้าวฮ้อนๆ แล้วไปกินกับแกงเห็ด
ฮ้อนหน้าวาบโลดมึงยา <laughs> อันซ่องนี่ อู้ เลี้ยวเลยนี่ อายฮ้อนมัน ข้าวเหนียวครับ ฮ้อน
ๆ เอาเห็ดลง เอาเห็ดลงเลยเด้อ
เอาเห็ดลงเลยครับ เห็ดบด เห็ดบดครับ มาครับ มากินนำกันเด้อครับผม เนี่ย
จ้า มากินนำกันเด้อตอนเที่ยงนี่ แกงเห็ดบดเสิร์ฟมะโบก
กินนำเดียว
มะโบก ผักเน่า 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 นี่เดี๋ยวผักเน่าที่เว้านะ
มันบ่มีผักขานี่ก็สิเป็นผักอีตู่เนาะ แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อันเอาใส่
แม่น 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 มากินนำเดียวตอนเที่ยง
กินนำเดียวครับ
เที่ยงตอนบ่าย แม่นบ่าย 2 แล้วบ่ บ่าย 2 แล้ว
เออ บ่าย 2 แล้ว
บ่าย 2 บ่าย 2
ข้างทางครับ ร้านอยู่ร้านเหมือนเดิมครับวันนี้ อยู่ร้านเหมือนเดิม เหมือนทุกวันครับ เสียงดังแหน่จักหน่อยครับ รถแล่นผ่าน
เอาผักเสิร์ฟเลยก็ได้ มันเกิดแล้ว มันสิได้สุกพร้อมเดียว
ใส่ลงไปเลยครับ ที่นี่ก็ปิดฝาหม้อครับผม หอมหอมครับ หอมผักขะ ภาษาผู้ไทยเอิ้นว่าหยังก็แม่
ผักเน่า
ผักเน่า
ผักเน่า ผักเน่า
มากินนำกันครับผม เดี๋ยวรออัน
เออ ชูรสจักหน่อย
ชูรสจักหน่อย ครับผม รอตอนทุกอย่างพร้อมนะครับ ที่นี่
เดี๋ยวนะ
ปรุงข้าวกันครับผม
ข้าวกับสุกพอดี สุกแล้ว สุกแล้ว
สุกแล้วครับ
สุกแล้วอันนี้
สุกแล้วครับผม
แกงเห็ดนี่
มา
ว่าไปกินนำเดียวบัดนี่
ตักใส่ถ้วยเลยครับ
โอ้โห เฮ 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 เฮ
สุดยอดครับ
เป็นตาแซ่บขนาดเลย
ฝีมือ
มะบวบ มะบวบมันก็สด ผักเน่าก็สด เห็ดก็สด พุ่นน่ะ มีแต่แนวสดๆ มะขิดก็เก็บอยู่ต้นเด้อนี่ ไป
ไปกินนำกันครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก๊อฟครับ มาแกงกินแกงเห็ดนำกันครับผม
มา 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 สวัสดีค่ะ ที่มา แกงเห็ดกับข้าวเจ้า กินข้าวเจ้า ข้าวฮ้อนๆ แกงเห็ด คืออันนี้
บวบ
มะโบก
ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว
มะบวบอ่อน มะบวบน้อย มะบวบน้อยมื้อนี้
เห็ดบดครับ กินนำกันครับผม
ข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงบ่าย 2 บ่าย 2 เกือบบ่าย 3
ข้าวเงิน ข้าวเงิน ข้าวเงิน
คือหยัง
กลางเงิน กลางเงินก็คือตอนเที่ยงเนาะ ผู้ไทยเพิ่นฮ้องกลางเงิน กินข้าวกลางเงิน เฮาก็ว่าง ว่างลูกค้า ว่างภารกิจ มันก็แซ่บอยู่ มันสดเนาะ มะบวบอ่อนนี่แหละแซ่บ มะบวบไหม
บักบวบก็ไปเก็บสดๆ จากสวนครับ กับอันนี้ผักขะ
แซ่บอยู่ มา มาเด้ออีแม่ มากินอันแกงเห็ดบด
อีพ่ออีแม่บ่
อีพ่ออีแม่ มากินนำเดียว แซ่บ
มาเด้อ มาเด้อ นี่เขาเจ้าฮู้ว่าอยู่ไส <laughs> อยู่ห้วยผึ้งเด้อครับ <laughs> อำเภอห้วยผึ้งครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปสิแวะมาเล่นนำก็มา
อยู่บ้านหยังวะ บ้านโนนสำราญ
บ้านโนนสำราญ
บ้านหมู่ 1 หมู่ 1 บ้านโนนสำราญ เขาเอาชื่อใหม่
หมู่ 9 เป็นหมู่ 9 แต่ก่อนเขาเอิ้นหมู่ 1 บ่
หมู่ 1
นิคมหมู่ 1
หมู่ 1 หมู่ 2
ผักขานี่ปกติสิฮูดเนาะ อันนี้บ่ฮูดเลย กินเลยครับ
บ่เผ็ดเนาะ มะเขือมันอ่อนบ่วะ
พริกอ่อน สดอยู่แต่หักอ่อน
มะเขืออ่อนมันละบ่เผ็ด แซ่บขนาด
ถืกลูกโดดแล้ว <laughs> ยำบักพริก <laughs> เผ็ด
เมื่อกี้ไม่ได้ตำเนาะ หั่นเลย
โอ้ย นึกว่ามันผักเนาะ ตักใส่โลดเว้ย นี่นะครับ ตอนมาพีปู ถืกลูกโดด
มาเด้อ ไปเยอะเข้าเทงนะ ซื้อมาแกง ซื้อมาแกง
ใครอยากกินเห็ดบดครับ
ซื้อมาแกงกินกลางเว็น
มัน เห็ดบดนี่มันออกเป็นยามบ่แม่
ตลอด เขาเพาะเนาะ เขาเพาะ เขาก็เพาะตลอดเวลาล่ะ
เห็ดบดนี่คือเขาเพาะอันบ่ เห็ดน้ำ เพาะ บดน้ำปลามีบ่ มีอยู่บ่แม่
มีก็เป็นปี อยู่เทิงภู เห็ดบดแห้งนะ เขาเอามาซุป อันนี้เขาเห็ดบด อันนี้เขามักเอามาแกง ซุปกะแซ่บคือเดียวล่ะ ซุปเซอร์อัน ถ้าแม่นซุปก็ซุปเซอร์อันมะเขือ เซอร์มะเขือแล้วก็มะโถ จังแซ่บ แซ่บอยู่เนาะ
มื้อนี้เลขออกเด้มื้อนี้
บอก โอ้ เพื่อทุกคนโชคดีเด้อ ถืกรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 โลด ไผซื้ออันลอตเตอรี่นะ
ใกล้เวลาแล้วเนาะ ได้ลุ้นได้นี่เนาะ
คันไผมักคลิปนี้กะเนาะ
ฝาก
ขอฝากลูกชายหล่าแหน่เด้อ คลิปอัน
ช่อง
ซองสองบ่ สองกอบเบ็ดกบ โอ้ เว้าบ่ยะถืก
<laughs>
มันบ่ เว้าบ่ยะถืกกะดอเด้
ฝากช่องอันกอบเบ็ดกบไม่ได้ครับผม
ลูกชายหล่า
ครับ
คันอันมักกะถืกใจกะถืกเจอเนาะ
แม่นครับ
ถืกเจอกะกดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่ คอมเมนต์เข้ามา ผมสิพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าแม่นผู้ใดคอมเมนต์มาก็อยากให้เฮ็ดหยังสู่เบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาครับผม มื้อนี้กับผมกับแม่ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะแม่เนาะ
มา มา
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เฮอมันมานเด้อ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1
<laughs>